ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวภาวะเศรษฐกิจเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ขอเริ่มจากตัวภาพรวมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจไทยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็ยังคงมีทิศทางที่ปรับดีขึ้นต่อเนื่องนะครับในทุกองค์ประกอบนะครับ ซึ่งก็สามารถจะ confirm นะครับว่าภาพการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีมาตั้งแต่เดือนมกราถ้าถ้าเราจำกันได้ แล้วก็เดือนกุมภาเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งในแง่ของเครื่องชี้ทั้งฝั่งอุปสงค์และอุปทานนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเอ่อเส้นในเอ่อทุกองค์ประกอบเนี่ยจะมีการปรับเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งออกนะครับ เส้นส่งออกที่เป็นเส้นสีน้ำเงินข้างบนนะครับ มีการปรับเพิ่มสูงขึ้นนะครับ นี้ก็สอดคล้องกับเรื่องของเอ่อเส้นในแง่ของการผลิตนะครับ รูปทางด้านขวามือนะครับ รวมถึงเรื่องของการลงทุนนะครับ การบริโภคก็เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเอ่ออีกตัวหนึ่งเนี่ยที่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในในการแถลงข่าวคือเรื่องของภาคเกษตรจริงๆเนี่ยเส้นสีเขียวทางด้านขวามือเนี่ยก็มีการปรับเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งมาจากทั้งในแง่ของราคาและก็ผลผลิตนะครับ โดยราคาเนี่ยมาจากข้าวเปลือกทุเรียนนะครับ ส่วนผลผลิตเนี่ยมาจากอ้อยข้าวแล้วก็ปาล์มน้ำมันนะครับ ตามสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยนะครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตลงในรายละเอียดในแต่ละองค์ประกอบนะครับ ขอเริ่มจากเอ่อเอ่อมูลค่าการส่งออกสินค้านะครับ ก็รูปทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามูลค่าการส่งออกในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นนะครับจากเดือนก่อนที่ร้อยละ สองจุดแปด นะครับ ก็เป็นการเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนนะครับ ติดต่อกันนะครับ ทั้งในในเดือนมกราคมแล้วก็เดือนเอ่อกุมภาพันธ์นะครับ แต่ถ้าเราดูในแง่ของเทียบกับระยะเดียวกันของปีก่อนเนี่ยก็จะหดตัวที่ร้อยละลบ หนึ่งจุดแปด นะครับ การเพิ่มขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยหลักๆเนี่ยก็มาจากสินค้าเกษตรแปรรูปนะครับ ถ้าเราดูก็คือเป็นเส้นสีเขียวนะครับ อันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นจากการส่งออกน้ำตาลไปยังประเทศอินโดนีเซีย ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ อันนี้ก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับ สภาพอากาศค่อนข้างเอื้ออำนวยนะครับ แล้วก็รวมถึงนะครับการส่งออกน้ำมันปาล์มดิบนะครับไปประเทศอินเดียนะครับ ส่วนที่เพิ่มขึ้นอีกอันนึงที่เห็นได้ชัดก็คือกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นตามรอบการส่งสินค้าของตัว Hard Disk Drive นะครับไปประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มก็คือจะเห็นเส้นสีเหลืองนะครับ เป็น Petro Related ก็คือสินค้าที่มีมูลค่าเคลื่อนไหวตามราคาน้ำมันนะฮะ อันนี้ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นตามการส่งออกของพลาสติกนะครับรูปทางด้านขวามือก็จะเห็นได้ว่าการส่งออกที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็สอดคล้องกับการผลิตภาคอุตสาหกรรมที่ปรับเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ โตเมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันในเดือนก่อนที่ หนึ่งจุ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยหมวดที่เพิ่มขึ้นนะครับชัดเจนก็คือเรื่องของหมวดเคมีภัณฑ์นะครับเส้นสีส้มนะครับอันนี้ก็เป็นการทยอยฟื้นตัวของการผลิตพลาสติกแล้วก็ยางสังเคราะห์นะครับอันนี้ก็เราสังเกตเห็นถึงอุปสงค์ที่มาจากทั้งจีนแล้วก็อุปสงค์ที่มาจากภายในประเทศนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของปิโตรเลียมนะครับอันนี้ก็ถ้าเราได้จำได้ในเดือนมกราคมก็มีเรื่องของการเปิดโรงกลั่นนะครับเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังมีการขยายการผลิตนะครับอันนี้เราก็คิดว่าน่าจะมาจากการขยายการฟื้นตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจด้วยนะครับอีกหมวดหนึ่งเมื่อกี้ที่เรียนบอกไปก็คือตัว Hard Disk Drive นะครับเส้นสีเทานะครับก็มีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับอย่างที่เรียนไปคือรอบของเอ่อการส่งมอบที่มักจะมาในช่วงเดือนที่สองแล้วก็สามของของไตรมาสนะครับก็เห็นได้ว่าภาพรวมเนี่ยก็ทั้งในแง่ของการส่งออกและการผลิตเนี่ยก็ปรับดีขึ้นในเกือบทุกหมวดนะครับ ในองค์ประกอบถัดไปนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของเครื่องชี้ของการ ลงทุนภาคเอกชนนะครับอันนี้ก็ ถ้าเทียบกับเดือนก่อนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับหลักๆเนี่ยมาจากหมวดเครื่องจักรและอุปกรณ์นะครับโดยตัวรวมเนี่ยในแง่ของเครื่องชี้การลงทุนภาคเอกชนเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เนี่ยเรื่องของเครื่องจักรและอุปกรณ์เนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นจากการนำเข้าสินค้าทุนนะครับในในหลายๆหมวดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีการเพิ่มขึ้นของยอดจำหน่ายเครื่องจักรและอุปกรณ์ในประเทศด้วยนะครับรวมถึง ยอดจดทะเบียนรถยนต์เชิงพาณิชย์ก็มีการปรับดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลหรือหรือว่ารถกระบะนะครับแล้วก็รถยนต์ที่เป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับเกินเจ็ดคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถตู้หรือว่าเป็นรถสองแถวก็มีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยในแง่ของตัว เครื่องชี้ของการลงทุนด้านการก่อสร้างนะครับตัว พี พี ไอ Construction เนี่ยที่เป็นเส้นสีส้มเนี่ยก็ ปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับอาจจะเรียกว่าทรงตัวอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ จากเดือนก่อนหน้าอันนี้ก็เป็นการทรงตัวทั้งจากพื้นที่รับขออนุญาตและก็ยอดก่อสร้าง ยอดจำหน่ายวัสดุก่อสร้างที่ที่ทรงตัวนะครับ การเพิ่มขึ้นของเครื่องชี้การลงทุนภาคเอกชนเนี่ยก็สอดรับกับเรื่องของดัชนีเรื่องของความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจนะครับถ้าเราดูในตัวรวมในเส้นอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พลอตไว้นะครับตัวรวมถ้าเรารวมกันทั้งสองเส้นทางด้านขวามือเนี่ยก็จะพบว่าดัชนีความเชื่อมั่นโดยรวมเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นเหนือระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกในในรอบแปดเดือนนะครับนี่ก็สะท้อนถึงความเชื่อมั่นทั้งในแง่ของผลประกอบการคำสั่งซื้อแล้วก็การจ้างงานนะครับ ตัวที่เพิ่มเนี่ยก็เพิ่มทั้งสองตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่นในแง่ของภาคที่ไม่ใช่การผลิตนะครับอันนี้ก็เพิ่มขึ้นเกือบทุกหมวดนะครับแต่หมวดที่อาจจะเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษก็คือเรื่องของหมวดอสังหาริมทรัพย์นะครับผู้ประกอบการบอกว่าเอ่อเรื่องของนักลงทุนจีนที่เริ่มทยอยกลับเข้ามาเนี่ยก็เห็นเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ของเรื่องของคอนโดมิเนียมเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับในแง่ของเส้นดัชนีความเชื่อมั่นของภาคการผลิตเนี่ยก็ถึงแม้ว่าจะต่ำกว่าห้าสิบนะครับแต่ก็เป็นการปรับ เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับเห็นได้ว่าเส้นสีส้มเนี่ยก็มีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราดูในไส้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นในเกือบทุกหมวดธุรกิจนะครับโดยโดยเฉพาะเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็กลุ่มเครื่องจักรและอุปกรณ์นะครับ ต่อไปนะครับก็ขออนุญาตพูดถึงการบริโภคภาคเอกชนนะฮะนี้ก็สอดรับกับเรื่องของภาคผลิตนะครับแล้วก็การลงทุนที่ปรับดีขึ้นภาคการบริโภคเอกชนก็ปรับเพิ่มขึ้น ต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราดูเนี่ยในแง่ของภาพรวมเนี่ยก็เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้าที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการถ้าจะเห็นได้ว่าเป็นการปรับเพิ่มขึ้นตั้งแต่ไตรมาสที่สี่ของปีที่แล้วนะครับเดือนมกราแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นมีมีแรงส่งที่ค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับอาจจะเริ่มตัวที่ดีค่อนข้างเยอะนะครับก็คือหมวดสินค้าคงทนที่เป็นเส้นสีม่วงนะฮะอันนี้ก็มาจากยอดจำหน่ายรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับที่มีเริ่มมีการส่งมอบตามคำสั่งซื้อในช่วงก่อนหน้าจะเห็นเรื่องของตัว อี วี ที่มีการส่งมอบรถรุ่นใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมากขึ้นนะครับรวมถึงยอดจดทะเบียนของรถจักรยานยนต์ที่มีเห็นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างดีก็คือเรื่องของหมวดสินค้ากึ่งคงทนนะครับอันนี้ก็มาจากการนำเข้าสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มนะครับรวมถึงยอดขายปลีกของสินค้าต่างๆด้วยนะครับ หมวดบริการนะครับเส้นสีฟ้าอันนี้ก็เพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะหมวดของโรงแรมแล้วก็ภัตตาคารตรงนี้ก็เองก็มาจากเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ ทยอยกลับเข้ามาต่อเนื่องนะครับ ตัวที่อาจจะค่อนข้างทรงตัวคือเส้นสีแดงนะครับเป็นหมวดสินค้าไม่คงทนนะครับจริงๆมันมีส่วนที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงเรื่องของการใช้ไฟฟ้าแล้วก็ยอดจำหน่ายแอลกอฮอล์แล้วก็ยาสูบนะครับขณะที่ยอดอาจจะเป็นยอดอื่นๆที่ไม่ใช่สินค้าอุปโภคบริโภคที่ที่เป็นแอลกอฮอล์แล้วก็ยาสูบเนี่ยอาจจะมีลักษณะปรับลดลงนะอันนี้ผมว่าส่วนหนึ่งก็จะมาจากผลของมาตรการภาครัฐที่อาจจะแผ่วลงในเดือนกุมภาพันธ์นะครับในแง่ของการกระตุ้นกำลังซื้อของภาครัฐเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็อาจจะแผ่วลงไปแล้วก็เรื่องของช็อปดีมีคืนที่ หมดไปในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับ การเพิ่มขึ้นในภาพรวมของเครื่องชี้การบริโภคเอกชนนี้ก็สอดคล้องกับดัชนีความเชื่อมั่นนะครับที่เราเห็นรูปทางด้านขวามือนะครับไม่ว่าจะเป็นในปัจจุบันแล้วก็มองไปข้างหน้าอีกหกเดือนเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับอย่างอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งใน ทุกๆองค์ประกอบย่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจโดยรวมนะครับโอกาสการหางานทำแล้วก็รายได้ในอนาคตนะครับอันนี้ก็ ชัดเจนนะครับถ้าเราไปดูในไส้ในเนี่ยก็จะพบว่าผู้ที่ตอบเนี่ยก็จะใช้เหตุผลเรื่องของการฟื้นตัวของกิจกรรมในภาคท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะการกลับมาของนักท่องเที่ยวจีนเป็นเป็นเหตุผลหลักนะครับอย่างไรก็ดีนะครับผู้บริโภคเองเนี่ยก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับค่าครองชีพที่ยังอยู่ในระดับสูงแล้วก็ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกนะครับในระยะต่อไป นะครับอันนี้ก็ให้เห็นภาพของตลาดแรงงานก็ยังคงเป็นภาพที่มีพัฒนาการที่ที่ดีต่อเนื่องนะครับจริงๆก็คือทรงตัวจากเดือนก่อนนะครับในแง่ของรูปทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นจำนวนผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามนะก็คือเป็นคนที่อยู่ในการจ้างงานที่เป็นอยู่ในระบบเนี่ยก็อยู่ในทิศทางที่ฟื้นตัวตามภาวะเศรษฐกิจต่อเนื่องนะครับถ้าเราดูในระดับของระดับที่เป็นระดับเนี่ยก็ใกล้เคียงกับระดับที่ก่อนโควิดแล้วนะครับรูปทางด้านขวามือเนี่ยถ้าเราดูในแง่ของ sentiment ของ ผู้ประกอบการอาชีพอิสระนอกภาคเกษตรเนี่ยก็ยังเป็นอยู่ในโซนบวกก็เป็นแท่งสีเขียวต่อเนื่องนะครับ ต่อไปนะครับอีกภาคหนึ่งที่มีการปรับดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นกิจกรรมในภาคบริการนะครับอยากให้ดูรูปทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีเข้ามาประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านคนนะครับถ้าเราปรับฤดูกาลแล้วเนี่ยก็จะเป็นการปรับเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วการปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยหลักๆเนี่ยก็มาจากสองสัญชาติหลักๆก็คือจีนนะครับที่เราเห็นการฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ทางการจีนเนี่ยอนุญาตให้นักท่องเที่ยวแบบกรุ๊ปทัวร์เนี่ยเข้ามาไทยตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภานะครับแล้วตัวอินเดียเองเนี่ยเอ่ออาจจะมีการแผ่วในช่วงมกรานะครับแต่ว่าก็กลับเข้ามาแล้วนะครับเนื่องจากทางการจีนเนี่ยก็ทางการอินเดียเนี่ยก็มีการยกเลิกตัวมาตรการตรวจตัว อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับหลังจากที่กลับประเทศไปตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนกุมภาเช่นเดียวกันนะครับอีกจุดหนึ่งที่เราเห็นก็คือนักท่องเที่ยวในภาพรวมเนี่ยในหลายๆสัญชาติเนี่ยก็มีการปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีนะครับรัสเซียแล้วก็สหรัฐเองนะครับก็เป็นการ ปรับเพิ่มขึ้นนะครับแล้วถ้าเราไปดูในแง่ของเครื่องชี้ที่มองไปข้างหน้านะครับก็ยังคิดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็น่าจะยังเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับถ้าเราดูในแง่ของตัว seat capacity ก็คือ ความสามารถในการรองรับในแง่ของของเที่ยวบินนะครับรวมถึงการค้นหานะครับเรื่องของเอ่อการบินแล้วก็เรื่องของโรงแรมเนี่ยของนักท่องเที่ยวต่างชาติในไทยเนี่ยก็ยังปรับดีขึ้นต่อเนื่องนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวในช่วงจากตัวเลขเร็วที่เรามีในช่วงครึ่งเดือนครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมเนี่ย เฉลี่ยนะครับอยู่ที่วันละ เจ็ดหมื่นหกพัน คนต่อวันนะครับซึ่งก็ปรับดีขึ้นนะครับกว่าค่าเฉลี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ที่อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน คนต่อวันนะครับ รูปทางด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าภาคบริการโดยรวมเนี่ยจากอานิสงส์ของการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็มีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะเส้นที่เป็นสีครีมนะครับก็เป็นธุรกิจโรงแรมและร้านอาหารเนี่ยก็มีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงธุรกิจขนส่งสินค้าที่มีการมีการปรับเพิ่มขึ้นในรูปอาจจะเป็นเรื่องของ transport โดยรวมแต่ถ้าเราแยกเป็นเรื่องขนส่งสินค้าเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเราที่ได้อย่างที่ได้คุยไปก็คือเรื่องของภาคผลิตเนี่ยมีการปรับดีขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นะครับส่วนที่อาจจะมีการทรงตัวก็คือธุรกิจการค้าที่มีการเส้นเส้นสีแดงนะครับก็อันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็อย่างที่ได้เรียนไปคือตัวมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยที่บางโครงการเนี่ยมีการสิ้นสุดลงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับโดยโดยโดยภาพรวมเนี่ยกิจกรรมในในแง่ของภาคบริการก็ยังปรับดีขึ้นนะครับจากเดือนก่อนหน้านะครับ มาดูเรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐที่ไม่รวมเงินโอนนะครับ อันนี้จะเป็นการเทียบกับระยะเดียวกันของปีก่อนเนี่ยในภาพรวมเนี่ยขยายตัวที่ร้อยละ สิบสี่จุดเก้า นะครับ ก็เป็นการขยายตัว ที่ค่อนข้างดีนะครับ ตัวที่ขยายตัวได้ได้ก็จะเป็นเรื่องของรายจ่ายประจำนะครับ ขยายตัวที่ร้อยละ ยี่สิบสองจุดห้า จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ อันนี้ก็มาจากเรื่องของการจัดสรรงบประมาณของหน่วยงานทางการศึกษาที่เร็วกว่าปกตินะครับ รวมถึงการเบิกจ่ายค่าบำเหน็จบำนาญ และก็ค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ขยายตัวนะครับ รูปทางด้านขวามือก็คือรายจ่ายการลงทุนของรัฐวิสาหกิจนะครับ อันนี้ก็ขยายตัวเมื่อเทียบกับระยะเดียวกันของปีก่อนที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็เป็นการขยายตัวในแง่ของการเบิกจ่ายโครงการที่เป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงไทยจีน แล้วก็โครงการในแง่ของสาธารณูปโภคนะครับ ตัวรายจ่ายที่อาจจะปรับลดลงเล็กน้อยนะครับ ก็คือรายจ่ายลงทุนของ รัฐบาลกลางนะครับ อันนี้ก็ลดลงที่ เจ็ดจุดหก จากช่วงเดียวกันของเดือนก่อน จากการที่อาจจะเห็นได้ว่าเส้นสีส้มในเดือนมกราคมเนี่ยอาจจะมีการเร่งเบิกจ่ายไปมากแล้วในช่วงก่อนหน้านะครับ ครับมาที่เงินเฟ้อนะครับ เงินเฟ้อเนี่ยก็ปรับตัวลดลงนะครับ ทั้งในแง่ของเงินเฟ้อทั่วไป แล้วก็เงินเฟ้อพื้นฐานนะครับ อาจจะเริ่มจากตัวเงินเฟ้อทั่วไปก่อนนะครับ ในเดือน กุมภาพันธ์เนี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดลงจากเดือนมกราคมที่ประมาณ ห้าจุดศูนย์สอง นะครับ ก็เป็นการปรับลดลงในทุกองค์ประกอบนะครับ ถ้าเราดูเริ่มต้นก็คือเงินเฟ้อพื้นฐานทางด้านขวามือนะครับ จะเห็นได้ว่าลดลงนะครับ เดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม นะครับ ลดลงจากเดือนก่อนที่ สามจุดศูนย์สี่ นะครับ อันนี้ก็ หลักๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของผลของฐานสูงในช่วงเดียวกันของของปีที่แล้ว ถ้าเราจำกันได้เนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนี่ยมีเรื่องของการระบาดของ ในแง่ของ ในในหมูนะครับ ก็จะทำส่งผลให้เรื่องของอาหารสำเร็จรูปเนี่ยมีการปรับสูงขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราดูในแง่ของระดับของราคาอาหารสำเร็จรูปเนี่ยจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังปรับเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนนะครับ จากต้นทุนที่ยังสูงอยู่นะ จะเห็นได้ว่าตัวโมเมนตัมเองเนี่ยก็ยังเป็นเป็นบวกอยู่ถึงแม้ว่าถ้าเทียบเดียวกับระยะเดียวกันของปีก่อนอาจจะลดลงนะครับ อีกตัวหนึ่งที่มีการปรับลดลงนะครับ กลับมาที่รูปทางด้านซ้ายมือก็คือ อัตราเงินเฟ้อหมวดพลังงานที่เป็นแท่งสีแท่งสีฟ้านะครับ ลดลงจาก สิบเอ็ดจุดศูนย์แปด ในเดือนมกราเป็น เจ็ดจุดเจ็ดห้า ในเดือนกุมภาพันธ์นะฮะอันนี้ก็แน่นอนมีส่วนหนึ่งจากผลของฐานสูงในในแง่ของปีก่อนที่ราคาน้ำมันเนี่ยมีเริ่มมีการปรับสูงขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของผลของฐานเช่นเดียวกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับอาจจะปรับลดลงมาน้อยหน่อยนะครับ จะเป็นเส้นแท่งสีเทาอ่อนทางด้านรูปทางด้านขวามือนะครับ ก็คืออัตราเงินเฟ้อหมวดอาหารสดนะครับ ลดลงจาก เจ็ดจุดสามสอง มาอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อันนี้เนี่ยก็มาจากเรื่องของ ผลผลิตของผักและผลไม้ที่อาจจะออกสู่ตลาดมากกว่าช่วงก่อนหน้าเล็กน้อยนะครับ ก็ทำให้ราคาปรับลดลงในช่วงเดือนช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ต่อไปนะครับก็ขอ พูดถึงเรื่องของดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับก็ในภาพรวมนะครับดุลบัญชีเดินสะพัดในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเกินดุลอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ กลับมาเกินดุลจากเดือนที่แล้วเนี่ยอาจจะมีการขาดดุลในเดือนก่อนนะครับซึ่งถ้าเรามาดูเนี่ยก็มาจากการเกินดุลทางด้านการค้าเป็นสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งออกที่มี มูลค่าการส่งออกที่เพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราดู ในแง่ของมูลค่าของการนำเข้าก็มีการปรับลดลงด้วยนะก็เป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้ดุลบัญชีเดินสะพัดในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นบวกนะครับ ดุลการชำระเงินนะครับที่ถ้าเราดูในบรรทัดสุดท้ายนะครับก็เป็นติดลบที่ลบ หนึ่งจุดแปด พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งจากเรื่องของตัว foreign portfolio ที่มีการไหลออกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จากความไม่แน่นอนของ การดำเนินนโยบายของธนาคารกลางหลักนะครับรวมถึงปัญหาของสถาบันการเงินของที่เกิดขึ้นในยุโรปแล้วก็ สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ในสไลด์ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของค่า ค่าเงินบาทนะครับถ้าเราดูค่าเงินบาทเฉลี่ยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยรูปทางด้านขวามือเนี่ยก็ปรับค่า อ่อนลงนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับอยู่ที่ สามสิบสี่จุดศูนย์ห้า อ่อนค่าลงร้อยละ สองจุดสี่ห้า นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยก็มาจากเรื่องของถ้าเราจำกันได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตลาดคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดนะครับจากตัวเลขการจ้างงานแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูงนะครับ ซึ่งตรงนี้ผลตรงนี้ก็มาต่อเนื่องในเดือนเอ่อในเดือนมีนาคมในช่วงต้นๆเช่นเดียวกันนะครับทำให้เฉลี่ยทั้งปีในเดือนมีนาคมเนี่ยเงินบาทก็ยังอ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดสี่แปด นะครับอย่างไรก็ดีนะครับข่าวล่าสุดในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีความกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะไม่ได้ไม่สามารถจะปรับดอกเบี้ยได้เร็วเหมือนที่ตลาดคาดนะครับจากเรื่องความกังวลในแง่ของสถาบันการเงินที่มีปัญหาในสหรัฐเองเนี่ยก็ทำให้ในช่วงสองสัปดาห์หลังเนี่ยเงินบาทก็กลับมาแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถ้าเรามาดูในแง่ของตะกร้าที่เป็นเงินที่คู่ค้าคู่แข่งหรือตัว เอ็น อี อาร์ นะครับก็จะเห็นได้ว่าเฉลี่ยเนี่ยอ่อนค่าลงเพียงเล็กน้อยนะครับจริงๆเนี่ยอ่อนค่าลงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยก็สะท้อนว่าการเคลื่อนไหวของเงินบาทที่ผ่านมาก็ ไปกับในแง่ของเงินสกุลภูมิภาคนะครับ ครับถ้าเราดูแนวโน้มบ้างนะครับในเดือนมีนาคมเนี่ยถ้าเราดูจากเครื่องชี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางต่างๆนะครับหรือปริมาณของนักท่องเที่ยวที่เราคาดว่าจะกลับเข้ามาในเดือนมีนาคมเนี่ยก็ยังส่อไปในทิศทางที่เป็นบวกอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเดือนเดือนมีนาคมเนี่ยก็น่าจะมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ปรับสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็สอดคล้องกับ สิ่งที่แบงก์ชาติไปสำรวจกับผู้ประกอบการนะครับโดยภาพรวมเนี่ยก็จะพบว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยโดยรวมเนี่ยมีแนวโน้มปรับดีขึ้นนะครับตัวที่อาจจะดีมากหน่อยเนี่ยก็คือกิจกรรมในภาคบริการนะครับธุรกิจโรงแรมและร้านอาหารนะครับซึ่งอันนี้ก็ ผู้ประกอบการก็คาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแล้วก็กิจกรรมนอกนอกบ้านที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็ทำให้ให้กิจกรรมในแง่ของโรงแรมร้านอาหารเนี่ยปรับดีขึ้นนะครับรวมถึงก็มีเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่จะมากระตุ้นการท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับแต่อาจจะเป็นการเป็นการกระตุ้นอาจจะไม่เท่ากับในโครงการในอดีตเนื่องจากสิทธิ์เนี่ยอาจจะน้อยน้อยกว่าในเฟสก่อนนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยธุรกิจ ก็ยังบอกว่ายังมีการขาดแคลนแรงงานอยู่บ้างนะครับซึ่งก็ผู้ประกอบการก็มีการปรับตัวไปบ้างส่วนหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งที่อาจจะปรับดีเพิ่มขึ้นมานะครับก็เป็นเรื่องของการผลิตนะครับนี้ก็มาจากคำสั่งซื้อจากทั้งในและก็ต่างประเทศของกลุ่มการผลิตอาหารและก็เครื่องดื่มรวมถึงชิ้นส่วนยานยนต์นะครับอันนี้ก็ปรับดีขึ้นนะครับส่วนหนึ่งที่เรื่องของการค้านะครับก็อาจจะลักษณะเป็นการทรงตัวในแง่ของสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับส่วนหนึ่งก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับตัวมาตรการกระตุ้นของภาครัฐเนี่ยก็ทยอยหมดลงนะครับประกอบกับต้นทุนเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับสูงทำให้ภาคธุรกิจเนี่ย ในแง่ของการค้าเนี่ยอาจจะฟื้นตัวได้จำกัดนะครับแล้วก็รวมถึงกำลังซื้อในภูมิภาคเองก็อาจจะยังฟื้นตัวได้ไม่ดีนักอาจจะมีการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีในหัวเมืองใหญ่หรือว่าในแง่ของหัวเมืองที่มีการท่องเที่ยวนะครับตามจำนวนนักท่องเที่ยวที่ปรับสูงขึ้นนะครับ ในแง่ของสินค้าคงทนเนี่ยผู้ประกอบการก็คาดว่าน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะครับตามการส่งมอบรถยนต์ที่คิดว่าทำได้ดีขึ้นนะครับปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ที่ดีขึ้นแล้วก็รวมถึงการปิดงบของเรื่องของบัญชีของบริษัทรถยนต์ญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เองก็มีงานตัวมอเตอร์โชว์ก็น่าจะช่วยกระตุ้นยอดขายของรถยนต์ได้ในในได้ระดับหนึ่งด้วยนะครับอย่างไรก็ดีนะครับอย่างที่เรียนไปก็มีปัจจัยเรื่องของค่าครองชีพที่อยู่ในระดับสูงแล้วก็ความเข้มงวดของการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงินก็เป็นตัวที่ผู้ประกอบการยังคิดว่าเป็นปัจจัยทุกปัจจัยหน่วงอยู่นะครับ สรุปนะครับตัวภาวะเศรษฐกิจไทยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็ปรับดีขึ้นในทุกองค์ประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว external demand นะครับทำให้การส่งออกสินค้าเนี่ยปรับดีขึ้นนะครับทำให้การผลิตนะครับดีขึ้นตามนะครับรวมถึงเครื่องชี้ต่างๆในแง่ของภาค การลงทุนนะครับกิจกรรม ในแง่ของภาคบริการเองก็ปรับดีขึ้นต่อเนื่องนะครับตามจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ปรับดีขึ้นนะครับทั้งตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้เรื่องของเครื่องชี้ภาคภาคภาคเอกการบริโภคภาคเอกชนเองก็ปรับดีขึ้นต่อเนื่องนะครับในที่เราเห็นชัดเจนในเดือนในเดือนเอ่อในเดือนกุมภาก็เป็นเรื่องของสินค้าคงทนนะครับตัวเงินเฟ้อทั่วไปและเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยก็ปรับลดลงนะครับจากเรื่องของผลของฐานสูงในช่วงปีก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะคาดไว้อยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยในแง่ของระดับของอัตราเงินเฟ้อเองเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับสูงทั้งเงินเฟ้อทั่วไปและก็เงินเฟ้อพื้นฐานนะครับ ถ้ามองไปข้างหน้านะครับจากที่เราได้ดูเครื่องชี้แล้วก็เจอผู้ประกอบการเนี่ยก็เราก็จะเห็นได้ว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยเราก็คาดว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็น่าจะยังคงมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับโดยประเด็นที่ต้องติดตามนะครับว่าอาจจะเป็นมีผลกระทบต่อการของเศรษฐกิจไทยก็อาจจะมีเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจโลกนะครับรวมถึงปัญหาสถาบันการเงินในสหรัฐว่าจะมีการลุกลามมากน้อยขนาดไหนนะครับรวมถึงของยุโรปเองด้วยแล้วก็สองก็คือเรื่องของผลของการเปิดประเทศแล้วก็การกลับมาของนักท่องเที่ยวจีนนะครับซึ่งเราต้องบอกว่าที่ผ่านมาเราเห็นการกลับมาได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นไปที่เราคาดนะครับอีกเรื่องนึงครับเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการส่งผ่านต้นทุนของผู้ประกอบการที่อาจจะมีการอั้นไว้ในช่วงที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็ผลของตรงนี้เนี่ยจะมีผลต่อกำลังซื้อของผู้บริโภคมากน้อยขนาดไหนครับ ขอบคุณครับ